สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ข่าวด่วนนะครับนะก็เป็นข่าวด่วนนะครับเป็นข่าวดีตอนนี้เรื่องครับของสรรพากรนะครับได้ส่งไปที่จังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับที่ครับนะเพื่อที่จะไปให้ตรวจสอบรายชื่อที่ผู้ร้องนะครับได้ร้องไป นะครับนะและตอนนี้นะครับทราบข่าวมาว่ามีการแต่งตั้งบัญชีแล้วนะครับเอาละครับที่ครับนะ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ กดไลค์ให้ผมสิครับนะกดไลค์ผมด้วยนะครับนะ FC ครับล่าสุดนะครับนะเรื่องนะครับจากการร้องเรียนของไอ้ขาหมูนะครับ ได้มีการร้องเรียนนะครับ อีดำแจ๊ะเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรื่องก็ถึงจังหวัดแล้วนะครับนะก็มาอัปเดตนะครับได้ ขาหมูได้มีการสอบถามติดตามเรื่องนี้เข้าไปว่าทาง สรรพากรกลางนะครับได้มีการส่งเรื่องนะครับนะ ไป <coughs> ถึงจังหวัดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจังหวัดก็ทำขั้นตอนนะครับในการเรียก หรือเดินทางลงไปที่นะครับบ้านของนาง แล้วก็ ไปตรวจสอบตามที่ ผู้ร้องได้ร้องไป นะครับก็เป็นข่าวดีเนาะก็ค่อนข้างจะไวนะ ค่อนข้างที่จะไว นะครับเพราะว่ามันเป็นคำร้องด่วนนะครับคำร้องด่วน ถึงท่านผอ.นะครับนะ สรรพากรนะครับนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็รอติดตามชมครับนะ ว่าคุณทำถูกต้องไหมเราไม่ได้บอกว่าคุณผิด แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าคุณทำถูกต้องไหม คุณอะไรบ้าง คุณนู่นนี่นั่นไหมอะไรไหม นะครับ เราไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะแต่ถ้าคุณเสียภาษีถูกต้อง นะครับมันเป็นการฟอกขาวกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้เสียแต่ถ้ามึงไม่ได้เสียมึงก็ต้องเสียซะ นะครับมีรายได้มหาศาลขนาดนั้น นะครับมึงจะไม่เสียได้ยังไง นะครับฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ FC ครับ นะนี่ก็เป็นข่าวดีครับนะก็เป็นข่าวดีก็ต้องติดตามนะผมก็จะตามเรื่องอยู่ นะครับไม่ใช่ว่าร้องแล้วก็ทิ้งร้องแล้วก็ทิ้งไม่เอา นะครับร้องทิ้งผมไม่ทำ นะครับ แล้วก็ต้องมีการตามเรื่องกัน นะทุกท่าน นะครับก็ฝากไว้ให้ ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกท่านลองคิดดูว่าเกิดจากใครเกิดจากอีบาน บานหาเรื่องให้ลูกคนเดียว เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเรื่องทุกอย่างที่มันโดนเพราะใคร เพราะบานคนเดียว ออกมาท้าทายขาหมูไหนว่าไหนล่ะว่าจะไปสรรพากรไหนล่ะว่าจะไปสังฆะนู่นนี่นั่น ใครโดนครับกับการที่บานออกมาท้าทาย ใครโดนครับ จะตอกหน้าไอ้ขาหมูว่าไอ้ขาหมูทำคอนเทนต์ ใช่ไหมว่า ไหนล่ะว่าจะไปสรรพากรไหนล่ะว่าจะไปสังฆะ เวลามันไปเข้ามาจริงก็เงียบ โปแตกบิดต่างๆนานา แถต่างๆนานา แถแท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  ใช่ป่ะ นะครับพี่ครับวันนี้ก็ มันเป็นกรรมครับตอนนี้ผมทราบข่าวมาว่า อีดำเนี่ยเครียดมากเลยนะครับ ผมได้ทราบข่าวมาอย่างนั้นนะครับว่านางเครียดมาก มันเจอหลายเรื่องที่เข้ามารุมเร้าในเวลาเดียวกัน นะ มันเจอหลายเรื่องที่เข้ามารุมเร้าในเวลาเดียวกันนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องวัวยังไม่หายเรื่องควายใหม่แล้วเรื่องควายหายไปเรื่องแพะเรื่องแกะใหม่แล้ว นะครับต่างๆนานาเลยนะครับนะทุกท่าน ครับเรื่องนู้นไม่หายเรื่องนี้มาเยอะนั่นสิครับก็ฝากให้ทุกคนคิดนะครับพิจารณาว่าวันนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับในที่มันเกิดขึ้นจากอะไรนะ มันมาจากอะไรต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรถ้าไม่ไปท้าทาย ไอ้ขาหมูคงไม่นั่นหรอกครับนะถ้าไม่ไปท้าทายมัน ถ้าไม่ไปอะไรมันก็คงจะไม่มีการไปร้องเรียน นะครับต่างๆนานา นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มันบานปลายเพราะอะไรครับ นะครับ นะครับสิ เพราะนั้น FC ครับตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่านางเครียด คุณจะไปเครียดอะไรอ่ะผมถามหน่อย จริงป่ะคุณก็ต้องเสียสรรพากรถูกต้องสิ ทุกคนก็ทำถูกต้องหมดคุณก็ต้องเสียให้มันถูกต้องสิ จริงไหม จริงไหมครับ ไม่ใช่แบบว่าคือแบบว่า นะ ไม่ใช่แบบว่าคุณไม่เสียแล้วคุณมานั่นคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่คุณก็ต้อง นะครับ ต้องรู้สึกว่าไงอ่ะ ผมจะบอกว่า ไปเสียมันถูกต้องซะ จะได้ไม่เครียด ใช่ปะ ไปเสียถูกต้องซะ มันจะได้ไม่เครียด นะครับ ไม่งั้นก็เครียดอยู่งั้นแหละจริงปะผมพูดถูกปะ นะครับ ตอนนี้นะครับนะเรื่องปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาเรื่องสรรพากรเนี่ย นะครับมันค่อนข้างที่จะหนักนะ FC ผมได้ข่าวมาว่ามันตั้งบัญชีแล้วครับได้ข่าวว่า ดำแตะนะครับได้จ้างสำนักงานทำบัญชี ตรงนี้แล้วก็แล้วแต่ครับคุณทำแล้วก็ทำไป จริงไหมคุณแต่งตั้งให้คุณทำไปครับคุณถูกต้องผมก็ไม่ได้ว่าอะไร จริงไหมนะครับ นะครับถ้าคุณถูกต้องคุณทำทุกอย่างถูกต้องผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ขอให้มันถูกต้อง นะครับก็ขอให้มันถูกต้องผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะครับ ตั้งบัญชีมาตั้งมาครับไกล่เกลี่ยให้ดีแล้วกัน ชี้แจงที่มาที่ไปได้แล้วกัน นะครับ นะครับ ขนาดแม่นางเอกยังเสีย2 ล้านเลยแล้วไอ้ดำนะกี่ล้านนะ ไอ้ดำได้เงินเยอะไปด้วยนะผมบอกให้ FC กี่คนนะดูแค่พี่ผมแดงอะโอนคนเดียวเป็นล้านนะ แล้วพี่รอเรืออีกล่ะ นะพี่นอของหนูอีกไอ้เป็ดอีกแต่ละคนนะนี่แค่4 คนนี่ก็ล่อไปกี่ล้านแล้ว นะครับบัญชีถึงจะปิดไปเขาสามารถกู้ขึ้นมาได้ จริงป่ะ ทุกอย่าง มันต้องทำให้ถูกต้อง สรรพากรเขาสามารถกู้ขึ้นมาได้บัญชีที่คุณปิดไปเขาสามารถเรียก กู้กับทางธนาคารได้ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้น นะครับกูถูกตรวจสอบแล้ว เหลือแต่มึงนั่นแหละ ที่กำลังถูกตรวจสอบเร็วๆนี้ขอให้มึงโชคดี เตรียมเงินไว้เยอะๆบอกพี่เป็ดเยอะๆเสี่ยเป็ดขาหนูต้องการเงินค่ะเสี่ยเป็ดเสี่ยเป็ดช่วยหนูด้วยค่ะเสี่ยเป็ดขา หนูต้องการเงินนะคะเสี่ยเป็ด มึงบอกเสี่ยเป็ดเยอะๆเรื่องสรรพากร นะครับ นะ ไม่ต้องมึงจะแต่งตั้งมึงจะจ้างพนักงานบัญชีจ้างทำบัญชีก็เรื่องของมึงแต่มึงก็ต้องตอบไปได้ วันที่ลูกมึงตุยนะครับมึงเปิดรับบริจาคได้เงินเท่าไหร่ ถึงจะมีการตรวจสอบบัญชีมึงแล้วก็แล้วแต่ นะเราร้อง เพื่อ ให้ทุกอย่างมันถูกต้องไม่ได้ร้องกลั่นแกล้ง โอเคไหมครับ